สวัสดีครับผม ผมกบนาครับ ก่อนอื่นครับ ขอแสดงความดีใจกับหลายๆคนครับที่ว่าถูกเลขนะครับ อาจจะประมาณ2ตัวครับ00แต่หลายคนที่ว่าถูกน่าจะเป็นเลข62ครับ แต่เลขอีหยังน่ะจะมาตัวเก่า 2-3 รอบ 00น้อยคนมากครับที่จะถูกแต่ก็มีบางคนครับที่ถูกแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเลขบนครับคือ62มีหลายคนมากครับที่ว่าเพิ่นทักมาบอกเนาะว่าเพิ่นได้โชคลาภเกี่ยวกับเลข62เป็นเลขบนแล้วก็มีบางคนครับที่ว่าถูกเลข3ตัว หนึ่งในนั้นครับ ก็เป็นผมนี่แหละครับถูกเลข3ตัว เพราะว่า ถ้าหากว่าหลายคนครับยังจำได้ว่าเลขต่องวดของผมครับ ผมให้เลขต่องวดก็คือเลข592หรือ562นั่นแหละครับคือเลขต่องวดของผม ก็ได้2ตัวครับคือ62แต่ผมก็ไปถูกกับเลขของลุงบุญมาคือเลข692หรือ296ได้โต๊ด แต่ก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ครับที่ว่าถูกเนาะ ถึงจะถูก ไม่3ตัวตรงๆแต่ก็ได้แค่โต๊ดครับผม ของผมเนี่ยถูก2ต่อถูก3ตัวโต๊ดจากลุงบุญมา แล้วก็ถูกเลข62ที่ว่าเลขต่องวดของผมผมถูก2ต่อครับ ถ้าถามว่าได้เยอะไหม ก็ได้ประมาณนึงครับได้ประมาณนึงหลายคนก็ยังถามว่างวดนี้กบนาคงถูกอยู่แล้วครับผมถูกอยู่ครับ ถูกก็อาจจะได้ หลัก บ่ขอบอกจำนวนดีกว่าครับเนาะเพราะว่าบอกไปบางทีมันก็ ทั้งดีไม่ดีสินะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ถูกทุกงวดอยู่ ก็ถูกมาหลายงวดติดๆมันก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ครับแค่ความบังเอิญก็ได้ ก็อาจจะเป็นอานิสงส์อย่างอื่นก็ได้ครับที่ว่าถูกเลข3ตัวนะครับ วันนี้ครับผมก็จะมาบอกเลขต่องวดของผมเพราะว่าหลายๆคนอาจจะยังถามอยู่ว่าเลขต่องวดของกบนาคือเลขอะไร นั่นแหละครับที่ไปที่มาคือ62ผมให้เลขต่องวดคือ592หรือ562เลขมันออก962เห็นไหมครับ เลขต่องวดของผมเนี่ย562แต่เลขมันออก962ครับผิดแค่นิดเดียว งวดนี้ผมขออนุญาตบอกเลขต่องวดของผมเลยครับ 1 พฤศจิกายน 67 เลขต่องวดของกบนาครับงวดนี้คือผมให้เลข แปลกๆเหมือนกันล่ะ899 หรือ 866 นะครับ ต่องวดของผมครับผมให้เลข 899 ระวังไว้อาจจะเป็น 866 ก็ได้นี่คือเลขต่องวดของผม หางเดียวเม็ดเดียวครับนี่คือเลขต่องวด แต่ละงวดครับก็อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญจาก หลายๆอย่างนะครับที่ว่าถูกเลข3ตัวเนาะ อันนี้ก็คือไม่ได้พูด ประมาณว่าเลขออกแล้วก็มาพูด ก็ไม่ใช่นะครับก็คือเลขต่องวดของผมผมก็ให้อยู่แล้วครับคือ62เนาะ มันก็ออกตรงๆครับแต่ถ้าออกหา62น่ะก็จะได้อยู่ประมาณหนึ่งเหมือนกัน ขนาดได้แค่296จากลูกบุญมาก็ได้อยู่หลักแสนอยู่ครับแต่ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับก็แค่เล็กๆน้อยๆครับแค่นั้นเอง มือนี้กันเตียงต่องวดของผมแค่นั้นครับ แล้วก็ที่สำคัญครับที่ว่าผมอยากจะบอก ทุกสิ่งทุกอย่างครับ บางครั้ง มันก็ขึ้นอยู่กับเวลา บางครั้ง มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญสำหรับ คนคนหนึ่งก็ได้ แต่หลายๆคนครับคิดว่าความบังเอิญที่เกิดกับผมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ความบังเอิญ ผมกับผมหูกันครับว่ามันเป็นเพราะอะไร มันอาจจะเป็นแค่ เศษดวงเล็กๆเศษโชคเล็กๆหรืออาจจะเป็น วาสนาของผมก็ได้ครับเล็กๆส่วนใดส่วนหนึ่งก็ได้แต่มันอาจจะเป็นอานิสงส์ ทุกงวดมากสินะครับ นั่น อาจจะเป็นเพราะว่าหลายๆปีที่ผ่านมาผมอาจจะ บูชา ตั้งขันหรือยังหลายๆอย่างครับมันก็เลยสะสมดวงสะสมบุญมาเล็กๆน้อยๆครับอาจจะทำให้ผมได้โชคเนาะ บางคนที่ว่าไม่เข้าใจครับ ว่า ได้ของไปแล้วทำไมยังไม่เห็นผล ต้องเข้าใจครับว่า ก็ต้องอาศัยวันเวลาเหมือนกันนะครับสะสมวันเวลาเหมือนกันเนาะผมกับผมหัวกันครับว่าแต่ละคนจะได้โชค วันไหนได้เลิกยาม วันดีขายของดีวันไหนคือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่สิ่งหนึ่งสิ่งที่สำคัญครับที่ว่าผมอยากจะพูดตอนนี้ครับก็คือ ตุ้มมหามงคลของผมครับที่ว่าผมทำขึ้นมา ที่ว่าผมบอกว่าจำนวนจำกัด จำนวนจำกัดจริงๆครับ และก็ใกล้จะหมดจริงๆ แต่ว่ามันมีเรื่องบังเอิญที่ว่าแปลกมากๆถ้าหากว่าทุกคนฟังถึงอยู่ตอนนี้ครับผมอยากจะบอกว่า ตุ้มมหามงคลกบนา ผมบอกตั้งแต่ต้นงวดแล้วครับว่าผมมีจำนวนจำกัดและก็กำลังใกล้จะหมด แล้วมันมีอะไรแปลกๆรู้ไหมครับว่า หลังจากที่ว่าผมเริ่มทยอย บอกไปครับว่า เริ่มจะหมด ปัญหาผมเกิดขึ้นตรงที่ว่า ไลน์ของผมครับมันแอดเพื่อนไม่ได้มันเต็ม ผมก็เลยงงว่า หรือว่าบ่อยากให้ผม หมดหรือเปล่า ก็เลยหลายๆคนครับทักมาก็เลยแอดไม่ได้ ถ้าหากว่าไลน์ของผมไม่เต็มนะครับ หลายคนที่ทักมา มากมายเหลือเกินครับถ้าหากว่าทักได้ตั้งแต่ตอนนั้นครับ ตอนนี้ผมคิดว่าตุ้มมงคลของผมหมดเรียบร้อยแน่นอน แต่ความประหลาดและก็แปลกใจก็ตรงที่ว่า ไลน์ของผมแอดเพื่อนไม่ได้ ตุ้มมงคลของผมก็เลยยังพอเหลืออยู่ประมาณหนึ่ง ก็เลยไม่หมด แต่ถ้าหากว่าแอดเพื่อนได้ตั้งแต่ อาทิตย์ที่แล้วครับผมบอกเลยครับว่าหมดเกลี้ยงแน่นอน ตอนนี้ ก็ให้ทุกคนครับแอดไลน์ใหม่ของผมครับ แอดไลน์ใหม่ของผมบางคนครับแอดไปแล้วมันเต็ม อันนั้นครับลองสังเกตดีๆครับว่า6 5น่ะมันมีกี่ตัว ตัวใหม่ครับให้ทุกคนแอดตัวเดิมนะครับแต่ว่าเพิ่มเลข5ไปอีก1ตัว แล้วก็จะแอดได้ ถ้าแอดไม่ได้ครับก็สแกน QR code ผมคิดว่ารอบนี้ถ้าทุกคนแอดมาพร้อมกันครับผมคิดว่า ตุ้มมงคลที่ว่าผมทำขึ้นมาผมคิดว่าน่าจะเริ่มทยอยหมดเร็วๆนะครับ ผมก็เลยอยากบอกครับว่าแปลกมาก เพื่อนเต็มแอดไม่ได้หลายๆคนก็เลยยังพอ บูชาได้อยู่ พอได้เช่าไปได้อยู่ มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญก็ได้ครับที่ว่าหลายๆคนยังพอเช่าได้เพราะว่าแอดไลน์ไม่ได้ ก็เลยทำให้ทุกคนได้ เช่าเรื่อยๆบูชาไปเรื่อยๆครับ วันนี้ทุกคนที่แอดไม่ได้ครับให้แอดไลน์ใหม่ของผมนะครับก็คือ วิรัต6 5 5 5 5ทั้งหมด5มันจะมีอยู่4ตัว ลองแอดดีๆครับนี่คือแอดใหม่ แอดไลน์ใหม่ครับหน้าก็จะเป็นหน้าผมเหมือนกับตรงกับ YouTube แล้วก็หน้าก็จะเป็นหน้าเดียวกันกับไลน์เก่านั่นแหละครับ ลองทักมาสอบถามนะครับ ถ้าหากว่าหมดก็คงคิดว่าน่าจะหมดเร็วๆนะครับถ้าหากว่าทุกคนแอดมาพร้อมๆกัน เพราะว่า ผมก็ไม่ได้ทำเยอะนะครับนะเพราะว่าผมทำแค่จำนวนจำกัดเหมือนกัน ก็ขึ้นอยู่กับโชคครับว่าถ้าหากว่าใครดวงดีโชคดีในช่วงเวลาไหนที่เหมาะสมก็อาจจะได้โชคไปครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับของมงคล จะศักดิ์สิทธิ์หรือไม่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่เช่าไปแต่ขึ้นอยู่กับคนถือ ถ้าหากว่าถึงเวลาอะไรเหมาะสม ทุกสิ่งทุกอย่างครับก็จะเกิดผลเองครับ ผมตั้งใจทำขึ้นมาผมตั้งใจทำจริงๆนะครับ5 ปีที่ผ่านมาก็คือผมไม่เคยได้พูดเล่น ผมไม่เคยได้ทำเล่น ผมตั้งใจทำจริงๆทำมาออกจาก ตัวผมและก็ที่ผ่านมาหลายๆคน อาจจะดูความเปลี่ยนแปลงจากผม นะครับ ทุกสิ่งอย่างครับให้ดูที่ตัวผมมากกว่า การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ วันแรกจนถึงตอนนี้ครับ ให้ดูที่ตัวผม ว่าการเปลี่ยนแปลงไปในทางไหนตัวเลขมันเข้าไหมหรือว่า เขาพูดเล่นเขาพูดหัวหรือว่าเขาโกหก ทุกคน จะดูแค่ผิวเผินแต่ถ้าทุกคนได้ดูจริงๆครับตั้งแต่แรกๆจนถึงปัจจุบันจะรู้ว่า มันเป็นยังไงนะครับก็คือผมไม่ได้พูดขึ้นมาลอยๆก็คือทุกอย่างมันจะมีภาพมีหลักฐานของแต่ละคนก็คือ ที่เขาพูดมานะครับเนาะเอาเป็นว่าขอให้ทุกท่านครับโชคดีหมานเดี๋ยวรอลุ้นตัวเลขจากหลายๆคนครับที่ว่าฝันเข้านะครับเนาะโดยเฉพาะความฝันของแต่ละคนครับฝันแม่นครับแต่ว่ามันอาจจะเฉียดแค่นิดเดียวแค่นั้นเอง ถ้าหากว่าใครยังสนใจครับเกี่ยวกับอยากเช่าตุ้มหรืออยากบูชาตุ้ม มงคล ของกบนาก็ทักมาสอบถามนะครับของมีจำนวนจำกัดเหมือนเดิมครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ลองเอาไปบูชาดูครับเผื่ออาจจะได้ขายของดีโชคดีอาจจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นบ้างแต่อาจจะรอช่วงเวลาที่เหมาะสมแค่นั้นเองขอกราบขอบคุณทุกคนมากๆให้ทุกคนโชคดีนะครับ1 พฤศจิกายน67